โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม อะไรเอ่ย Cookie Run ไงครับ <laughs> Cookie Run อะไรวะ Cookie Run ภาค Turn Based นะครับโอเค <laughs> ว่าจำชื่อเต็มไม่ได้ขออภัยนะครับ <laughs> ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับไอ้เหี้ยต้องใช้ Google แปลมาส่งแล้วกูทีหลังเนี่ย ก็อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ผมไปทำ quest มาผมก็เลยได้มาอีก100 ชิ้นนะผมนะอ่ะเดี๋ยวหาดูกันนี่100 ชิ้นตรงนี้นะครับนี่100 ชิ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้มีแถมด้วยนั่นก็คือตัวของ ตัวละครพิเศษนะครับระดับ หายากเหมือนกันนะครับไม่รู้จะออกมาไหมนะครับใน10 ครั้งนะครับผมนะ โอเคแล้วก็ขอคุยเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของ Cookie Run ของผมนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็น meta หรือไม่แต่ที่รู้คือ
ใช่ว่าใคร ก็จะเป็นวีรบุรุษได้นะ
เป็นตัวที่แกร่งนะครับแกร่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอัพ skill ได้ด้วยนะผมนะนี่อัพถึงเวล25เลยเป็น skill นี่ผมอันนี้ผมเพิ่งเปิดนะ รีวิวนะผมอ่ะอัพสักหน่อยละกันอันนี้ต้องตามหาอีก โอ้โหบอกแล้วว่ากูต้องเคลียร์ quest อีกนะครับคือตอนนี้ skill มันโคตรแรงครับดูว่าแม่ง60,000แล้วครับ เชี่ยคือแบบมันเป็นตัวเดียวที่แรงสุดนะในตอนนี้
รู้ความลับเกี่ยวกับคุกกี้ฉันจะพิสูจน์
เนี่ยตัวอื่นเบาๆไปเลย
ทั้งการถูกผูกมัด
ต้องรวมพลังเป็นหนึ่ง
ไอเชี่ยนี่แม่ง 60,000ตัวเดียวเลยสัตว์แม่งตัวโคตรแบกนะครับ มาปุ๊บนี่คือปั้นสุดจริงๆผมนะครับผมนะ แต่มันยังไม่สุดนะมันยังขาดดาวอยู่นะผมนะก็ต้องลองหากันดูโอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาสุ่มครับผมนะ ก็เดี๋ยวสุ่มจาก ธรรมดาก่อนนะครับก็คือ100 ชิ้นหรือก็คือ10 ครั้งนะผมนะเราต้องกดตรงนี้10 ครั้งแล้วก็ เดี๋ยวผมจะสุ่มตรงนี้อีก1รอบด้วยนะครับมา เริ่มกันเลยครับผม ความจริงตรงนี้ใช้เพชรได้ด้วยนะแต่ว่ามันเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเราให้มันแจกทีเดียว โอ้ยเปิดมาก็เอาเลยวะ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยกี่ชิ้นวะอยากรู้ว่ะ เฮ้ย2 ชิ้นโอเค2 ชิ้นฮ่าฮ่า แหลมแลครับน้องชาย2 ชิ้นว่ะน้องๆเอาว่ะ เย้2 ชิ้นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันรูปดาววะ เฮ้ย อย่าบอกว่าแม่งมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยคลิปที่แล้วนี่ก็ กูก็อึ้งแล้วนะถ้ามาอีกรอบนี่คือโอ้โห มาอีกรอบนี่คือฮาเลยนะ มาเดี๋ยวรอดูก่อนใช่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ทำมานี่ฮาเลยเนี่ย เนี่ยผม มี2 ตัวครับน่าจะมาตอนท้ายครับ มาแล้ว เป็นอะไร เฮ้ย
ต้องมองการไกลกว่านี้ ไข่มุกไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวหรอกนะ
เฮ้ย โอ้ยขนลุกอีกแล้วไอ้สัสกูเพิ่งอัดคลิปไปรอบที่แล้ว
ฉันคือหัวหน้าตระกูลหอยนางรม จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพิ่มหรือเปล่า
สวัสดีครับนายหญิง ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มแล้วครับพอดีว่านายหญิง มาแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ผมก็คงจะไม่มีอะไรที่ จะถามนายหญิงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับ ไอ้ ตัวระดับหายากโอ้ มันหายากหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันเป็นระดับไอ้นี่ผมน่าจะเป็นธาตุแสงป่ะเพราะว่าตอนสุ่มเมื่อกี้ โดยปกตินะผมนะโดยปกติในเวลาสุ่มอ่ะมันจะมีแค่ด้านหลังอาจจะเป็นภาพขาวๆเว้ยแต่ถ้ามันจะมีรูปดาวรูปแสงรูปไฟอะไรอย่างเงี้ยคือแสดงว่าแม่งเป็นตัวที่หายากเว้ยเนี่ยมึงดูจากระดับอะไรไอ้ SUP อะไรเนี่ย กูไม่หายาก นะครับคุกกี้หอยนางรมนะครับใช่ไหม ไอ้เหี้ย คือแบบ ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งตึงตัวนี้แม่งตึงแน่ๆเดี๋ยวกูค่อยอ่านความสามารถมันนะครับยังเหลืออีกตัวนึงน่าจะถัดจากตัวนี้แหละนะครับเชี่ยแม่งได้เล่นว่ะได้เล่น นะครับอ๋อยังนะครับที่ลูกกูเห็น2ตัวนะมีอีกตัวหนึ่งแน่ๆมาแล้วครับรอบนี้แหละ เป็นอะไร โอเคอันนี้เห็นไหมเห็นมันเป็นดำๆอัศวินย่อมมีวิธีของตัวเองอันนี้แบบระดับธรรมดานะครับ
อัศวินย่อมมีวิถีของตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เชี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ อย่างสวยอ่ะ
นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งอัศวินที่ฉันกำหนดไว้แล้ว
เชี่ยสายป้องกันอ่ะสายป้องกันต้องมีนะทีมผมอ่ะพอดีเลย นี่เห็นไหมไอ้เชี่ย เฮ้ยกูดวงดีจังวะ หรือว่ามันดวงดีอย่างกับทุกคนวะไอ้กูเปิดรอบเดียวออกมาเลยกูงงเลยว่าเดอะไฟดีดอัตราออกเท่าไหร่วะ ผมว่าแม่ง 0.3 อ่ะที่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแรกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมอยากได้นะครับ มัน 0.3 เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันอัตราออกเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้มันเก่งไหมแต่ที่รู้มันออกยากนะครับผมอยากรู้อัตรามันอะมีอัตราบอกไหม เหมือนว่าผมไม่เห็นนะครับ น่าจะหนึ่งในพวกนี้แหละผมว่าผมไม่เห็นนะครับ หรือว่าอาจจะเลยมาแล้ว อันนี้ไง โอ้ย 0.3 เว้ย ดีไม่ดีแม่งคือแบบ 0.03 เลยด้วยซ้ำอ่ะโอ้โหแม่งอัตราออกคือน้อยมาก ลูกกูได้ไงน้องชาย ลูกกูได้ไงมึงแหกตาดู อี๋ แล้วตัวนู้นนะ ไอตัวที่เป็น skill อ่ะเนี่ยที่ผมมี 0.4 นะครับอันนี้ผมมีอยู่แล้วว่าไม่เกี่ยวนะครับ ไอตัวที่ผมไอเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้ก็ 0.3 เหมือนกันเหรออ๋อเหรอผมไม่รู้นะครับ อันนี้มีมาแล้ว อันนี้ตัวใหม่นะครับ 0.2 โอ้ยเฮียอันนี้ออกยากจัดเลย อ๋อแสดงว่าในนี้ก็มีนะครับ ผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตยืดคลิปนิดนึงนะครับ ผมอยากรู้อันนี้ก็เป็น 0. เท่าไหร่นะ 0.2 อุ้ยนี่ก็ออกยากเหมือนกันแฮะ เฮ้ยตัวออกยากผมก็ได้เยอะอยู่นะ ผมหาอีกตัวหนึ่งอยู่อ่ะ นี่ไอตัวนี้ก็ผมก็ได้เหมือนกัน 0.2 นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าผม อันนี้โอ้ 0.2 เลยว่ะ อันนี้ก็ 0.2 เหมือนกัน อันนี้ 0.2 0.2 เหมือนกันเลย มันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้อัตรามันออกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ 0.2 อันนี้มันแจกฟรีแล้ว น่าจะไม่มีนะครับ โอเคช่างมันแล้วกัน อ่ะสุ่มต่อแล้วกันครับไม่ต้องยืดเยอะ โอ้เปิดมารอบเดียวออกเลยครับ อันนี้2ตัวเนาะเรืองแสงไหมลองดูดิกระพริบตาหรือเปล่ากระพริบตาด้วยชี้เอามาแล้ว1ตัวนะครับแต่ตัวซ้ำหรือเปล่าไม่รู้ ตัวเดียวซะด้วยงั้นกดเลยครับ ตัวเดียวอย่างนี้ ชี้เฮ้ยแต่ว่าออกลุงอย่างนี้2ครั้งเลยนะกูนี่ก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่ามันออกกันง่ายอย่างนี้วะไม่รู้เหมือนกันวะ สำหรับผมมันออกง่ายมากอันนี้เนี้ย เพิ่งเล่นด้วยนะดีเนี้ยโอเคมาครับตัวอะไรวะเรืองแสงหรืออะไรไหม เฮ้ยดาวตกอย่างนั้น
มาถึงทะเลสีดำโดยไม่เกรงกลัวเหรอ
เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้แอนิเมชันดีครับ เชี่ยโอ้ โอ้ อะไรอะ ตัวอะไรวะ ปลาหมึกเหรอ
เดี๋ยวได้เจอความวิเวกแห่งท้องทะเลลึกแน่
เชี่ยสายระยะกลางว่ะเนี่ยผม เฮ้ยตัวระดับ LE อย่าบอกนะ อันนี้มันออกง่ายอยู่แล้วหรือเปล่าวะทุกคนคือเดี๋ยวหลายคนบอกแน่ๆว่าเอ้ยพี่ ถึงมันจะออกง่ายหรืออะไรแต่พี่ต้องอัพดาวนู่นนี่นั่นนะคืออันนั้นแหละกูรู้แต่ก็แบบกูอยากรู้มันออกง่ายอย่างนี้จริงเหรอ ฮะ มันออกง่ายจริงแล้วประเด็นคือไอ้ตัวนี้เป็นระดับ LE อ่ะ LEGE อะไรสักอย่างนะครับผมว่าตัวนี้ต้องเป็นระดับที่อาจจะแรงกว่าตัวที่ผมได้ก่อนหน้านี้แน่ๆเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยอัตราเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูในไอ้นี่นะครับอันนี้น่าจะหมดแล้วมาแล้วแสงขั้นเดียว ระดับแบบมันเป็นสีแบบฟ้าออกเขียวเดี๋ยวผมดูก่อนอัตราออกเท่าไหร่วะ ผมอยู่บริเวณนี้แหละ ใช่ไหม ไม่ได้อยู่ในเจนนี้อ่ะไม่ได้อยู่ในเจนนี้นะครับผมว่าตัวพวกนี้น่าจะหายากในตรงนี้ โอ้ถ้าได้นี่ฮาเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าผมว้าวจริงนะครับ นี่ไง อัตรา 0.4 นะครับ ก็คือ 472% หรือก็คือ 0.4 แหละพูดง่ายๆนะครับ โอ้เป็นระดับ L อ๋อก็คือมันจะอยู่ตรงบริเวณ 5% นะครับตัวที่ผมต้องแบบว่าดีจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ระดับสีแดงตรงนี้นะครับโอ้ถ้ากูได้นี่คือแบบ ตึงอ่ะกูบอกเลยตึงแน่ๆ นะครับถ้ากูได้นะ ไปต่อครับ ต้องเป็นระดับสีแดงนะระดับ 1% นะครับ อันนี้ข้ามไปเลยเฮียเกลือ
ฉันจะปกป้องเจ้าหญิงเอง
โอ้ คุกกี้อัศวินนะครับมาไงครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ โอ้มาตัวเดียวซะด้วยเรืองแสงว่ะ เฮ้ยเรืองแสงว่ะ มีสิทธิ์กี่ตัววะตัวเดียวหรือสองตัว ตัวเดียวเฮ้ยเมื่อกี้ผมกูเห็นสองปะ เมื่อกี้ผมกูเห็นสองนะ ว่าแวบอ่ะลองดูแล้วกัน มาครับแม่งเปิดมันเลยกู เปิดเป็นว่าเล่นเลย เศษนี่คือมหาศาลอ่ะ โอเค มาละ ไม่รู้ได้เรื่องแสงอะไรไหม ไม่มีนะครับ
อะไร มีปัญหาอะไรเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ออกแนวห้าวจังวะเย็นโม ชีวิตมอไซค์ด้วยอย่างเท่อะ
สายลมเนี่ยไม่ได้เอาไว้ขี่ แต่เอาไว้ฝ่าไปต่างหาก
เชี่ยคุกกี้อะไรอะหอยเม่นเหรอหอยเม่นก็เฮีย เชี่ยเท่จังวะคุกกี้ตัวเนี้ย เหมือนว่าผมจะเห็นอีกตัวนึงนะ เป็นระดับ E อ๋อระดับสีแดงนะครับ ระดับ 5% โอ้ได้แค่ตัวเดียวนะเชี่ยแต่เท่ว่ะ เดี๋ยวไปต่อครับเผื่อได้ระดับตัวนี้ผมสีแดงที่ผมพูดหมายถึงนี่นะผมนะ มันอ๋อนี่ไง 19% เนาะที่ผมได้นะผม EPIC นะผมแต่ที่ผมอยากได้คืออันเนี้ยระดับอะไรอะ PEAST เนี่ยครับอยากได้ตัวเนี้ย โอกาสออกคือน้อยมากๆครับผม ถ้าออกมาในคลิปนี้คือหากูบอกแค่นั้นแหละ เชี่ยมึงก็ออกอันนี้บ่อยเกินไอ้เหี้ย มึงก็ออกไอ้อัตรานี่หน่อยแล้วกันโอเคตัวเดียวที่เห็นนะครับตัวเดียวกดเลยครับผม ไปแล้วครับโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรูปลงไอ้รูปดวงดาวอีกแล้ว กูว่ามีสิทธิ์เป็นระดับ 1% เชื่อกูไหม เพราะเมื่อกี้เป็นรูปดาวนะครับปกติมันต้องเรืองแสงเฉยๆใช่ปะอันนี้มันมีรูปดาวไง กูว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เว้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า ถ้ากูคาดเดาไม่ผิด กูว่ายังไงต้องเป็นอะไรสักตัวที่มันแบบ 1% แน่ๆกูอยากรู้ ขอดีๆหน่อย เชียร์มันตัวโคตรสวยเลยเอาละครับบนนี้ ตัวอะไร อ๋อไม่เรืองว่ะ
3 1ยิง
เอาแล้วสองหายไปไหนตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เชี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าชัยชนะคือสิ่งที่ดี เพราะงั้นความหวานจะชนะทุกอย่าง
สายวางระเบิดเหรอ เชี่ยตัวละครสวยจังวะ ตัวระดับ 19% คุยกูก็นึกว่า 1% ไอ้ส้นตีนนี่แล้วกูเนี่ย ไปต่อครับ <coughs> เฮ้ยอันนี้มา3ตัววะเอาวะ ถ้าเรืองแสงตรงนี้ก็ โอเค ไม่2ก็1หรอวะ ตัวดีๆแน่นอน โอ้ตัวเดียวซะด้วยไอ้ส้นตีนนี่ขอตึงๆได้ไหม <coughs> โอเคขอตึงๆนะ มาทุกคน มันจะออกมาเป็นตัวอะไรนะผมขอตึงๆนะจ้าน้องชาย พอดีช่วงนี้พี่กำลังโลภ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวแม่งไม่มา ตัวอะไรครับ เฮ้ย โอ้โห มึงไม่ซ้ำตัวไหนนะมึงมาซ้ำตัวนี้ ผมอยากให้มันซ้ำคุกกี้ไอ้ dark ไอ้อะไรโกโก้เว้ย โอเคแอนิเมชันดูไปแล้วครับ โหแม่งมึงซ้ำผิดตัว คือไม่ใช่ว่าตัวมันแย่นะเว้ยตัวมันดีแหละแต่มึงซ้ำผิดตัว มึงควรจะซ้ำตัว dark chocolate ไอ้ dark โกโก้ดิ โอ้ยมึงไปผิดตัวแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ก็ยังดีแต่ก็ยังดี ชี้หวานอีกแล้วอ่ะเอาวะ2ตัวไป2ตัวก็เหี้ยอะไรเย็ดแม่ตัวเดียว ผมว่าขั้นต่ำเอ้ยไม่ใช่เนี่ยผมว่าสูงสุดนะอยู่ที่5ตัวเว้ยเพราะมันผมมา5ตัวไงเมื่อกี้ ลองดูครับเผื่อแม่งมาแล้วผมมึงมาผิดตัวเมื่อกี้เสียดายนะครับถ้าเป็นคุกกี้ dark โกโก้นี่คือกูแบบกูดีใจเลยอะนะครับเอาไปทำดาวไง แม่งได้ตัวนี้เฉยเลยรั่วเลยกู แต่น่าจะดีแหละตัวมันอะผมว่า มาอีกแค่นิดเดียวทุกคนมันจะมาละ อันนี้ดูไปละมา ว่าใช่มารอบนี้เป็นอะไร เรืองแสงเรืองอะไรไหม ไม่เรืองครับ
ระวัง จะโดนไฟดูด
ฮะ ไฟดูดเหรอตัวอะไรวะ โอ้โหแอนิเมชันอย่างชอบเลยอะ ผมเล่นเกมนี้มาครั้งแรกแล้วผม
ถ้าเข้ามาใกล้ จะได้เจอความแสบแปลบแน่
คุณรู้ไหม ว่าตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ย ถ้าให้ลองลงมานะ คือไอ้เฮียเนี่ยแหละ ใช่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยอะไรพี่ ถึงชอบไอ้ตัวนี้ น้อง มึงไม่รู้หรอกสมัยก่อนนะโอ้ถ้ากูพูดให้แกเลยอ่ะคือสมัยตอนที่มันแบบกระโดดแล้วมันย่องย่องอ่ะ ไม่ใช่ย่องนะเขาเรียกว่านะสไลด์อ่ะซึ่งตัวเกมมันมีนะปัจจุบันไอ้ตัวเนี้ย กูชอบสุดแล้วนะครับลองลงมาจากตัวของไอ้ Dark Chocolate หรือ Dark โกโก้นั่นแหละนะครับ ลองลงมาเลยนะครับแม่งกูชอบตัวนี้แม่งมากเลยมันเท่มันหล่อ smart dog มากกูบอกแค่นั้นแหละ แล้วกูก็ไม่นึกว่ามันจะออกให้กูด้วยเพราะตอนแรกผมหาตัวนี้อยู่ แล้วมันก็ออกให้ผมจริงๆด้วยขอบคุณมากครับเจม บอกเลยกูโคตรชอบตัวนี้ การได้มานี่คือ กูเอาใส่ทีมแน่นอนอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ ออกตัวนี้บ่อยๆนะเจมนะกูจะได้ทำ5ดาว <laughs> นะครับ เชียร์ตัวเดียวอะ เรืองแสงไหม เกลือ อันนี้ไม่ได้เรืองหรอกอันนี้เกลือนะครับ ไปกันต่อครับเดี๋ยวอีก2ครั้งครับผม โอเคอันนี้มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ3ตัวมีสิทธิ์นะ โอเค2ตัวไหม2ตัวไหม <coughs> 2ตัวไหม ยัดแม่ตัวเดียวอีกแล้ว ขอดีๆแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่าผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้ตัวใหม่ก็ได้นะ ขอไอ้นี่ได้ไหมไอ้ตัวอะไรนะ 0.1 อ่ะ 0.1 อ่ะระดับแดงครับอยากได้ เอาไปโม้ในไลฟ์สด นี่ครับ เดี๋ยวมันออกตอนท้ายครับเชื่อผมดิ ขอดีๆนะมาละเอ้ยยัง ตกใจ รอบนี้ล่ะ มาแล้วว่ะ ขอแบบเรืองแสงตึงๆดิ โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรด้านหลัง
ไม่ว่าเมื่อไรประตูของพิพิธภัณฑ์ก็เปิดอยู่เสมอ
ตัวอะไรวะ โอ้ แอนิเมชัน นักวิทยาศาสตร์เหรอ โอ้
นายดูสิว่าเอาวัตถุโบราณแบบไหนมา
โอ้โหระดับ 19% ไอ้แม่แยส โอ้ยตัวมึงหล่อนะเสียดายอย่างเดียวมาทำไม รอบสุดท้ายแล้ว ปิ้งสวยมากขอ2ตัวดิเจ๊2ตัวเลย2ตัว2ตัว ยัดแม่ตัวเดียวอีกแล้วกูกดเลยสัตว์กูโมโห ขอสีแดงได้ไหม สีแดงอ่ะ แดงชัดๆอ่ะ เฮ้ยมาว่ะโอ้ยมาเลยอะ โอ้โหธรรมดา
ดูปีกที่เปล่งประกายของข้าสิ
ตัวอะไรอะ โอ้แอนิเมชันอย่างสวยเลยตัวอะไรวะ อุ้ยอย่างสวยอะ
ความงดงามทำให้มีความสุขขนาดนี้เลยสินะ
เอ้ยแต่เป็นระดับ 19% น่ะ อันนี้ไม่มีอะไรครับกดข้ามได้เลย
ถึงเวลาทำไร่แล้ว
ตัวระดับ ธรรมดาก็ออกเลย โอเค ทุกคนถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วเฮียรอไป19นาทีแค่สุ่มเนี่ยรอ19นาทีอ่ะเรามาดูอันนี้กันดีกว่าอัตราออกเท่าไหร่นะ 0.3 นะครับแล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะผมเนี่ยเพิ่ม rate up นะครับ โอ้ถ้าได้นี่คืออ๋ออัตราคือ 21% นะครับ ถ้ากูได้นะกูสัญญาเลยเดี๋ยวกูแจกบัตร Garena 50ไม่ก็100ถ้ากูได้นะ โอเคมาทุกคนพร้อมหรือยังครับ3 2 1ตัวนี้ผมอยากได้เหมือนกันเป็นตัวฮิวนะครับถ้าผมได้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมน่าจะเอาตัวนี้เลยนะครับไหนวะ เดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อนนะครับผมไม่ได้หลายตัวเกินไอ้เหี้ยเราไม่แพ็คไม่ขายไม่หยุดเลยอ่ะโอ้โห
หวัดดีชอบเชอรี่ไหม
ขยันแพ็คเหลือเกิน <coughs> เนี่ยผมจะเลือกอะไรเนี่ยผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะแต่ถ้าผมยังไม่ได้ตัวฮิวเนี่ยจนถึงวันสุดท้ายผมน่าจะต้องเลือกตัวนี้จริงๆนะครับเพราะว่า ตัวฮิวผมเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะครับ อยากได้ตัวฮิวบ้างมา3 2 1ไปกันเลยครับ เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ยโอ้โหแอนิเมชันอย่างนี้กูว่าแม่งเกลือนะเนี่ยเหมือนกูเกลือนะ กูว่าเกลือแล้วล่ะดูทรงแล้ว ผมพูดจริงๆเนี่ยเหมือนผมเกลือเลยหรือว่ามันไม่บอกวะ เอาแล้ววะ กูว่าเกลือแน่ๆ ดูทรงแล้ว ต้องลองกดไปเรื่อยๆครับจะได้รู้ว่ามันเกลือหรือเปล่า ผมว่าเกลือนั่นไงโอ้โหเกลือเละเทะเลยเฮีย เกลือเละเทะเลยไง โอเคก็เอกฉันท์ครับวันนี้ไหนดูซิ
แล้วชอบคุกกี้ที่รักในการวิ่งมะ
โอ้โหตัวนี้มันเว้
มาถึงทะเลสีดำโดยไม่เกรงกลัวเหรอ
นสายไว้เว้ย แต่ว่าสายของมันคือจู่โจมเว้ยคือเราเนี่ยเราสามารถดูจากข้างบนได้ผมนี่เดี๋ยวผมชี้เรียกกลมๆให้แล้วกันเอ้ยไม่เลยผมชี้ให้ก็ได้ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม เนี่ยผมชี้อย่างนี้เลย นี่ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมวงไว้กลมๆมันวงไม่โดนได้ไงวะแป๊บนึง เนี่ยผมเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันจะมีเหมือนเป็นเว้นไว้แล้วข้างล่างมันจะมีสายเห็นไหมมันเป็นสาย assassin ระยะกลางนะครับ ซึ่งผมว่ามันต้องมีดีมากกว่านี้แน่ๆ ตัวมันเนี่ย เพราะตัวมันเนี่ยผมว่าน่าจะโหดกว่าตัวผมที่ผมใช้อยู่นะ
บางครั้งก็อาจจะได้หัวเราะกับเขาบ้าง
ตัวนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย
มาถึงทะเลสีดำโดยไม่เกรงกลัวเหรอ
คุกกี้ยังไม่ถึงเลเวล50ไม่สามารถแยกอันนี้ได้ โอ้โห ต้อง50เลยเหรอ ผมขออนุญาตใช้คุกกี้หน่อยแล้วกัน มันจะถึง50หรือเปล่าประเด็นเนี่ย ผมจิ้มก่อนนะครับทุกคน50แล้วมันจะได้อะไรวะ ผมว่ากดทีเดียวไม่ดีกว่าแล้ววะ อ๋อสูงสุดมันแค่28อ่ะ โอ้ยรอก่อนแล้วกันผมอัปเกรดก่อน
มาถึงทะเลสีดำโดยไม่เกรงกลัวเหรอ
ตัวนี้มันโหดป่ะวะ น่าจะโหดแหละ ระดับมันเป็นระดับไอ้นี่
อยากเห็นเรือที่แตกเป็นเสี่ยงๆเดี๋ยวนี้
แต่พลังโจมตีน้อยไปหน่อย ต้องอัพสักหน่อยนะครับ โอเค เอกฉันท์ก็วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะผมนะ โห ก็ได้หลายตัวอยู่นะ โห คือมันเยอะมากเลยทุกคน นะครับ แล้วก็ยังมีหลายตัวที่ผม ยังเปิดไม่ได้นะ แต่ก็ได้เศษมาครับผมก็ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็รีวิวสักหน่อยแล้วกันนะครับ กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันโกงยังไงนะครับ ตัวละครผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวผมลองตีในด่านปัจจุบันเลยนะครับผม ผมจะไม่ใช้ตัวพวกนี้นะ ผมจะเอาให้มันเอาออกให้หมดเลยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะ ผมอยากลอง skill มัน pure ๆดูนะครับ
จะมีสักกี่ตัวที่ทนไหว
แล้วกูไม่ได้อัพเวลด้วยไงประเด็นน่ะ มันจะไหวอะ ต้องลอง ต้องลอง ต้องลองครับ เลเวล1จะชนะในด่านนี้หรือเปล่า โอ้ย ด่านง่ายจะตาย จะไปแพ้ได้ไงใช่ไหมน้องชาย นี่กูทำคลิปติดกันเลยนะ แต่คลิปน่าจะลง1วันละคลิปนะผม
จงสู่ทะเลสีดำ
โอ้ย โอ้ ชี้แอนิเมชั่นโคตรเท่อะ ออกมาตีอย่างละตัวนะครับ มันไม่ได้ตีแบบตีหมูนะ เนี่ยผม แล้วก็จะตายแล้วนะครับ โดนลุมเซตยอดนะครับ
จงสู่ทะเลสีดำ
ตูม ตัวมันค่อนข้างตีช้านะ โอเค ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรครับ แพ้ช่างมัน
คิดว่าจบแล้วเหรอ
ใช่จบละ
เป็นของเล่นที่แข็งแรงกว่าที่คิด
มันถามว่ามันโหดไหมอะเหรอ มันก็โหดแหละความคิดผมอะแต่ว่ามันตีช้า ผมว่า ถ้าทีมเรามีตัวตีช้าเยอะผมว่ามันก็ไม่โอเท่าไหร่นะ อย่านะถ้ากูจะใส่ทีมไม่ใช่เหรอแล้วมึงจะเล่นต่อทำเช็ดตัวเลยวะ
จะทำให้เสียใจไปชั่วชีวิต
เอานะแหมเจ๊ก็ใจเย็นสิเดี๋ยวกูพาไปชนะแหมกูยังไม่ได้อัพเจเลยเจยังเวล1อยู่เลย <laughs> นะครับเจยังเวล1อยู่เลยนะ ใส่ทีมตั้งค่าทีมนี่ ทีมก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหมันเปลี่ยนทีมให้มาเลย ผมน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนตัวนี้ไป
ข้ามั่นใจขึ้นมาเลยว่าข้าจะไม่เสียใจภายหลัง
ตัวนี้ แม่กลางไป
จะโจมตีข้าเหรอ บังอาจ
สายป้องกันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต้องอ่าน skill นะว่าแต่ละคนเนี่ยมันดียังไงนะครับ อ่ะให้เจ๊ลงไปหน่อย โอ้สายระยะกลาง2ตัวระยะไกลมีแค่ตัวเดียวระยะไกลนี่เน้นโจมตีหนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นด่านนิดนึงแล้วกัน ทีมผมค่อนข้างโหดเลยนะตอนนี้โหดมากๆเลยครับ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห ทีมโคตรโหดอะตอนนี้
ทะเลสีดำ
จงหลับให้สบาย
เนี่ย ผ่านด่านชิวเลยอะ โอ้อย่างเท่ไอ้สัตว์แม่ง เสียดายครับตีช้าไปหน่อยครับ ทำเหมือนภาคแรกเลย
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิมสู่ทะเลสีดำ
จงหลับให้สบาย อย่าได้ขวางทางราชา
โอเคก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเจ๊ก็ยังโหดอยู่นะครับผมโอเคใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะ
ก้าวไปข้างหน้ากันเถอะ
และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอเป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนผมคลิปนี้อาจจะต้องลงอีกวันหนึ่งนะผมแต่มันต่อจากคลิปนั้นนั่นแหละแต่แค่ว่าต้องเปลี่ยนเวลาลงนะครับเพราะว่า ถ้าลงพร้อมกันวันนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรดูไงเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเจอกันอีกวันหนึ่งนะผมอาจจะลงผมลงคลิปนั้นเสร็จไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะลงวันอื่นก็ได้ผมก็ไม่บอกไม่แน่นอนก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย